การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ ภายใต้การบริหารงานของผู้จัดการธีรยุทธ ทองสุข สถานที่ให้บริการเข้าถึงสะดวกด้วยระบบขนส่งสาธารณะ หรือรถยนต์ส่วนบุคคล สะดวกทั้งผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีผังงานให้บริการอย่างเป็นระบบ มีขนาดพื้นที่ใช้งาน สะดวกต่อการเอื้อมจับ ให้สามารถบริการได้รวดเร็ว จุดสำคัญได้รับการออกแบบให้เห็นชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอ ห้องสุขาแยกชายหญิง คำนึงถึงบุคคลพิเศษทุกประเภท สะอาด ถูกสุขอนามัย พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยระบบคิว มีจุดแรกรับ ทุกจุดบริการมีจุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ มีพื้นที่สีเขียวร่มรื่นให้บรรยากาศผ่อนคลาย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน พลังงานสะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นำผลสำรวจมาออกแบบระบบการให้บริการ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ผ่านระบบ Smart Card เชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง เพื่อบริการประชาชนโดยไม่ร้องขอสำเนา ได้จัดให้มีระบบการให้บริการประชาชน รูปแบบออนไลน์ที่หลากหลาย มีระบบบริการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อขอติดตั้งมาตรวัดน้ำผ่านเว็บไซต์กปภ.มีระบบติดตามข้อมูลสถิติการใช้น้ำออนไลน์ พร้อมข้อมูลการใช้น้ำเปรียบเทียบ ผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life มีระบบติดตามการให้บริการผ่านช่องทางการติดต่อ 11 ช่องทาง กรณีมีการร้องเรียนปัญหาเร่งด่วน จะมีมิสเตอร์ประปา ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้ทันที ทำแผนเพื่อติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก รวมทั้งระบบติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาผ่านกิจกรรมสนทนายามเช้า เพราะคำนึงถึงผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด-19 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ เน้นความสะอาด การรักษาระยะห่าง บริการเจลแอลกอฮอล์ทุกจุดบริการ มีแผนบริหารความต่อเนื่องเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉิน สำนักงานเปิดทำการก่อนเวลา ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน เพราะมีการจัดสรรพนักงานเพื่อคอยให้บริการเต็มทุกช่องเคาน์เตอร์ มีระบบจัดเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ฐานข้อมูลที่ครอบคลุม มีระบบที่มีความมั่นคงปลอดภัยน่าเชื่อถือ สามารถเชื่อมโยงได้แบบเรียลไทม์ มีการเก็บข้อมูล เช่นการชำระค่าน้ำประปา ดำเนินการผ่านระบบ CIS ซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลผู้ใช้น้ำแบบรวมศูนย์ มีการปรับปรุงบริการหลัก ชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life Line Official @PWA Thailand สามารถเลือกช่องทางชำระที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมได้ ขอติดตั้งมาตรวัดน้ำ ตรวจสอบมาตรวัดน้ำ ดูสถิติการใช้น้ำ ประวัติชำระค่าน้ำ รวมทั้งรับข่าวสารการหยุดจ่ายน้ำ และอื่น ๆ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแอปพลิเคชัน PWA Plus Life มีการให้บริการเชิงรุก เช่นการออกหน่วยบริการรับชำระค่าน้ำประปานอกสถานที่ มีศูนย์ประปาทันใจ ที่มีเจ้าหน้าที่มิสเตอร์ประปา บริการแก้ปัญหาทันทีเมื่อมีการแจ้งเหตุ มีศูนย์บริการร่วมบริการประชาชน กปภ กฟภ ณ จุดเดียว ในรูปแบบ e-Service ผ่านเว็บไซต์ของทั้งสองหน่วยงาน สามารถขอติดตั้งไฟฟ้าและน้ำประปาได้พร้อมกัน มีระบบประเมินความพึงพอใจผ่านแป้นกดให้คะแนนในทุกเคาน์เตอร์ เก็บข้อมูลสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือน จำนวนช่องทางการให้บริการ ช่องทางหลักคือช่องทางหน้าเคาน์เตอร์ ช่องทางการบริการออนไลน์ ที่หลากหลายครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่มทุกประเภท ส่งผลให้ลูกค้าใช้บริการได้ด้วยตนเองจากทุกที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ ขอยืนหยัดในการขับเคลื่อนบริการคุณภาพเพื่อประชาชนชาวไทย ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย เพื่อบรรลุเป้าหมายตามหลักการสำคัญของศูนย์ราชการสะดวกตลอดไป